ว่าเองามินาสการเรนะ ข้าขอน้อม สักการะบูชา ว่าอันพระคุณ บิดรและมารดา ผู้ข้าขอน้อม ละลึกคุณ ที่ท่านได้ให้ เมตตาและการุณ อุปการะคุณต่อบุตรธิดา ที่ท่าน ได้ให้กำเนิดลูกมา ทั้งการศึกษาและอบรม ถึงแม้พ่อแม่ จะลำบากเขินคม ทุกระทม สักเพียงใด พ่อแม่ไม่เคยที่จะหวั่นไหว ต่อสิ่งใด ที่แม่ได้เลี้ยงมา ขอวอน
โอ้
โอ้ยลิงมีรังปัด
โพสเลงเอง
ขอ วอนปวงเทพประไทยจงรักษา โปรดมาช่วยคุ้มครอง บิดามารดา ออกนาคเถิดกราบสามครั้ง
แม่มารุมดะในสตางค์ช่วยบนเนี่ยเนอะแม่ไงในรุมปูนกุศลรุมเนี่ย
นี่ขอขมาเสร็จเรียบร้อย
จ้าบ้านช่วยเนี่ยเนี่ยติเนี่ยตูนแม่
จ้ะเจริญพรญาติโยมนะมาช่วย
นะโม นะโมสามครั้ง
นะ
บุญ
โอ้ย ยังดีแท้ลูกอีห่า
สเลงโปรจีดัลแม่ไอ
เอาอย่างมึงแต่งเกิน
นะโม ตัสสะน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 ะ โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
เฮ้ย ยังก็หลับอยู่
ไอ้ลวกเอ้ย
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
อ๋อ
สัมพุทธัสสะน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 ะ
แม่จี้มาดูมือ ยก
จบ
แม่จี้มาโชว์มือ
เนี่ย นี่จะนำนายอ่ะ
วิปัสสนานา เมื่อกี้เธอเมนเต้นเอง
เอาเลย
ไอ้เอ็งดูสกิมลูก
ตี
จะ
เอาคนไหน
เอา
แย็บยอยก่อนแม่แย็บยอย
ไปก่อน
เรียนทองร้อยมาหาหมดลูกเนี่ย
มาหาสองคนอย่างนี้แหละ
ข้าพเจ้าจะขอเชิญถวยเทพเทวาที่สถิตอยู่ในสวงสวรรค์
มาเด้อ
จงเสด็จลงมา
โอ้ยลาบอีดลาบอีดลาบอีดแล้ว
ช่วยอำนวย เชิญ
พระโอสามครั้ง
โอ้ย
สะดุยเสน่ห์โอ้ยไหม
ของเอาใหม่เอาใหม่
เอาเสน่ห์กวง
เอ็งเป็นของเดี๋ยวกูจะตีของเองเอาใหม่
โอ้ย
มุง
โอ้ตู้
เตรียม เดี๋ยวเอาไปมันเป็นลางแล้วมานั่งนี่นั่งเอาไปเอาตั้งแต่แรกเอาตั้งแต่โค้งเลยนั่งใกล้กันเอาไปเอาไปอ่ะโฮไปตามพระโฮ ได้ มุง
โอ้ ย
มุง
โอ้
มุง
ไปดอกเลย
จะขอบรรยายความนา ฝากนามนั้นมากล่าวใครบางคน ที่ยังไม่เข้าใจผมจะได้แจ้ง จิตจา ว่าเหตุไฉนเอ่ย คุณละบุตรอยากบวชในพระศาสนา เรื่องราวนั้นมีมาแต่อย่างไร ท่านโปรดชมต่อไปด้วยเรื่อง ของนาคนาคา มุง
โน่
หนึ่งลอง
มุงลงเคนี่นะ
ด่าโน่เลยเด้งด่าโน่เลย
ด่าเลย